หยอก
ว้าย
วายพ่อมาแล้ว โอ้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  เหนื่อย ไม่ต้องมาทางนี้ หายเรื่องหัวเนี่ย
นอนละ นอนดีกว่า
ขี่หลังพ่อขี่หลังพ่อเลย
นอนดีกว่า อุ้ยอุ๊บ
โอ้พ่อหายไปไหนพ่ออ้วนพ่อหายเอาพ่อหายไปไหน หาให้เจอนะ เส้นตื่น ไม่ต้องมานี่ ดูพ่อหายอีกแล้วพ่อหายอีกแล้ว พัดพ่อหายอีกแล้ว พัด พ่อหายไปไหนวะ พัดพ่อหายไปไหนพ่อผ้านิ่มน้องไป พ่อเอาผ้านิ่มน้องไป พ่อผ้านิ่มไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พ่อเอาผ้านิ่มน้องไปแล้วนะ เอาพ่อเอาผ้านิ่มพัดไปทำไมอ่ะ พ่อคะเอาผ้านิ่มพัดไปทำไมอ่ะ พ่อคะเอาผ้านิ่มพัดไปทำไมอ่ะ พ่อผ้านิ่มไปแล้ว
ว้ายว้าย ไปแล้วเล่นละ หม่ำนมดีกว่า
พ่อกินนม
นี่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 อะไรนี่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 
พ่อกินนม เอาสิ แต่
กินนมดีกว่า กินนมดีกว่า อ่ะหลบหลบค่อยเอานมหลบ กินไหมหม่ำเปล่าหม่ำเปล่า
ไปดึงกางเกงพ่อกางเกงพ่อหลุด เย้ตบมือแล้วเขาตบมือกันอ่ะเย้
หม่ำเปล่า หม่ำเปล่า
ตบมือตบมือ ตบมือกันเร็ว ใครชื่อพัฒนานยกมือขึ้น พ่อกินนมแล้วอ้วน อ้วนพ่อกินนมแล้ว
ตัวอะไรวะ
โอโฆษณา รีโมทอยู่ไหนมาแม่เปลี่ยนให้
หม่ำไหมหม่ำไหม
อ่ะรีบกินถ้าจะกินไม่ได้พาไปแปรงฟัน
ทำไงก่อน อ่ะ พ่อถือให้ เดี๋ยวพ่อถือ
กินดีๆเดี๋ยวมันหกใส่ที่นอน โอเคป่ะ โอเคป่ะ สวัสดีครับก่อนถ้าจะกินอีกอ่ะครับก่อน ไม่ถ้าไม่ครับไม่ต้องกินนะ
ครับก่อนครับก่อน
ครับพ่อก่อน พูดด้วยสิ
อ่ะเดี๋ยวพ่อถือเองพ่อถือให้
ป้อนมันดีๆเดี๋ยวต้องพาไปแปรงฟัน นั่งตรงนี้แหละเออ
โอเคป่ะ
อร่อยไหมอร่อยให้ตบมืออร่อยให้ตบมือ โอ้โอ้ พ่อกินหมดแล้วนะ พ่อกินหมดแล้วนะ พ่อจะกินหมดแล้วนะเร็วๆ อร่อยเปล่า อร่อยเปล่าอร่อยให้ตบมือให้พ่อดูก่อนอร่อยตบมือเร็วๆ อร่อยตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือแปะๆก่อน
ตบมือก่อนตบมือก่อน
เก่งมาก <laughs> เปรี้ยววะ เย่ อย่าไปแย่หูดัง กินอะไรเดี๋ยวพาไปแปรงฟัน ว้ายพ่อกินหมดแล้วว้าย กินดีๆใส่หัวเฮ็ดอย่างอะ อิ่มยังพอยังพอกินหมดแล้วนะ ยัง
โอเคพอละ หมดแล้ว
หมดแล้วบอแบแล้วพอไปทิ้งแล้วนะ บอแบแล้ว เดี๋ยวเราไปแปรงฟันกันนะทีนี้ บอแบแล้ว bye bye ไปแปรงฟันกันก่อนนะคะ bye bye